สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรื่องที่เราจะเรียนคือ การหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันนะครับ จงแสดงวิธีหาผลคูณดังต่อไปนี้นะครับ ผมข้อที่1นะครับโจทย์ของเรานะครับบอกไว้ว่า 9 คูณ 1.6 นะครับผม9คูณ 1.6 นะครับผมโดยการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ วิธีแรกนะครับ นักเรียนเราเขียนวิธีทำลงไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราลอกโจทย์ลงมา1ครั้งนะครับ ผมเพื่อกันข้อผิดพลาดนะครับ ผมเวลาเราทำข้อสอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมนักเรียนดูนะครับ จงแสดงวิธีหาผลคูณนะครับผมโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับ เรานะครับผมต้องเปลี่ยนทศนิยมนะครับ ผมให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับผม 9 คูณกับ 1.6 นะครับผมเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้อย่างไรครับ ถูกต้องครับผมได้เท่ากับ 16 ส่วนด้วย 10 นั่นเองนะครับผมเราจะได้เศษ 16 นะครับผมส่วนด้วย 10 16 นะครับผมเราเขียนลงไปเลยนะครับ พอเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ นักเรียนตัวส่วนของเรานะครับจะเป็น 10 นะครับ เพราะว่าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นนะครับ รูปแบบที่เราจะได้นั่นก็คือ 9 คูณเศษ 16 นะครับผมส่วนด้วย 10 นะครับ ทีนี้นะครับการคูณเศษส่วนนะครับ ผมตัวเศษต้องคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนต้องคูณกับตัวส่วนเท่านั้นนะครับจำนวนนับที่เป็น 9 นะครับ ผมมีตัวส่วนเป็น 1 เสมอนะครับ ดังนั้นตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ ผมจะได้เท่ากับ 9 นะครับผมคูณกับ 16 ตัวส่วนของเรานะครับ 1 คูณกับ 10 นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับ นั่นก็คือ9คูณ16 ได้เท่ากับ 144 นะครับผม1คูณกับ 10 ได้เท่ากับ 10 นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้นั่นก็คือเศษ 144 ส่วนด้วย 10 นะครับผมเศษ 144 ส่วนด้วย 10 นะครับผมเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะครับ ผมเขียนได้อย่างไรครับนักเรียน เวลาเราเขียนนะครับคุณครูจะแนะนำนะครับ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะครับ นั่นก็คือ 144 หรือ 144 นะครับผมเขียนลงไปเลยนะครับ ตัวส่วนที่เป็น 10 นะครับผมคือทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ นักเรียนดูนะครับ นั่นก็คือการเติมจุดนะครับ ผมลงไปนะครับ ข้างหน้าจำนวนเต็มแบบนี้นะครับผม 14.4 นะครับผมนั่นก็คือการเขียนทศนิยมของเศษ 144 ส่วนด้วย 10 นั่นเองนะครับ ทศนิยมที่เราจะได้ 1 ตำแหน่งนะครับ นั่นก็คือ 14.4 นั่นเองนะครับ ข้อนี้นะครับเราก็ตอบลงไปเลยนะครับนักเรียนได้เท่ากับ 9 คูณ 1.6 นะครับผมผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับ นั่นก็คือ 14.4 นั่นเองนะครับ ง่ายไหมครับนักเรียนทีนี้นะครับ เราไปดูข้อที่ 2 กันนะครับ เพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ข้อที่2นะครับผมจงแสดงวิธีหาผลคูณนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่2นะครับโจทย์ของเราบอกไว้ว่า 10 คูณ 0.21 นั่นเองนะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันนะครับ วิธีการทำนะครับ นักเรียนลอกโจทย์ลงมา1ครั้งนะครับผม นั่นก็คืออะไรครับ 10 คูณกับ 0.21 นั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับ การใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับผมเราต้องเปลี่ยนทศนิยมนะครับให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนนะครับดังนั้นนะครับ10คูณกับ 0.21 นะครับเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับผมได้อย่างไรครับนักเรียนได้เท่ากับ21นะครับผมตัวส่วนของเราคือ100นะครับเพราะว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับในการเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับผมโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับก็จะได้เท่ากับ10คูณเศษ21ส่วนด้วย100นั่นเองนะครับผมตัวส่วนที่เป็น100นะครับมาจากทศนิยมที่เป็น2ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็21ตรงนี้ก็เป็นตัวเศษนะครับทีนี้นะครับการคูณเศษส่วนนะครับผมกับจำนวนนับนะครับผมตัวเศษต้องคูณกับตัวเศษและตัวส่วนต้องคูณกับตัวส่วนเท่านั้นนะครับจำนวนนับนะครับตัวส่วนของเรานะครับจะมีค่าเป็น1เสมอนะครับดังนั้นผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือ10คูณกับ21นะครับผมตัวส่วนของเรานะครับนั่นก็คือ1คูณกับ100นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับเราก็หาเลยครับนักเรียน10คูณกับ21นะครับผมได้เท่ากับ210 1คูณกับ100ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ100เท่าเดิมนะครับผม เศษ210นะครับผมส่วนด้วย100นะครับผมเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้อย่างไรครับนักเรียนวิธีการเขียนง่ายๆนะครับผมคุณครูจะแนะนำนะครับเราก็เขียน210เนี่ย ลงมาเลยครับนักเรียนทีนี้เรามาพิจารณานะครับว่าการเขียนทศนิยม2ตำแหน่งนะครับผมเราควรเติมจุดตรงไหนนะครับและตรงไหนคือจำนวนเต็มนะครับนักเรียนดูนะครับทศนิยม2ตำแหน่งนะครับ 0.21 นะครับผมจำนวนเต็มคือ0นะครับผมแล้วก็จุด21นะครับคือทศนิยม2ตำแหน่งนะครับทีนี้นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ210นะครับผมตรงไหนนะครับควรจะเป็นจำนวนเต็ม ถูกต้องครับผม2ควรจะเป็นจำนวนเต็มนะครับเสร็จแล้วเราเติมจุดด้านหลัง2นะครับผมที่เป็นจำนวนเต็มนะครับก็จะได้ 2.10 นะครับผมเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม2ตำแหน่งแล้วนะครับนั่นก็คือ 2.10 นั่นเองนะครับผมเราก็ตอบลงไปเลยนะครับข้อนี้นะครับผมก็จะตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย10นะครับผมคูณ 0.21 นะครับผมผลลัพธ์ที่เราจะได้นั่นก็คือ 2.10 นั่นเองนะครับในการแสดงวิธีหาผลคูณนะครับผมโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะครับผมแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับผมสำหรับนักเรียนนะครับ
ทั้งหมด
ข้อนะครับนักเรียนก็ไปลงมือทำนะครับเพื่อทบทวนความเข้าใจนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ